สวัสดีค่ะ กับข้าวเย็นมาแล้ว วันนี้ค่ะพี่ทำตัวนี้ที่ตุรกีจริงๆเรียกเคบับ เคบับเนื้อ หรือที่ไทยน่าจะเรียกกะบับมาค่ะ พี่ใช้เนื้อวัวทำ ใครจะเอามาย่างก็ได้ จะเอาไปอบก็ได้ หรือจะเอาไปนาบกับกระทะก็ได้ คือมีหลายสูตรนะคะ อยู่ที่ว่าบ้านใครมีอะไร อันแรกค่ะ พี่ทำช่วงโควิดยังไม่มานะ ก็จะมีเนื้อวัวค่ะติดมัน มีหัวหอมใหญ่ มีไมดานโนสและมีเครื่องเทศ เครื่องเทศนี่มีอะไร ก็มีพวกพริกป่นหวาน เกลือ ผงยี่หร่า แล้วก็พริกไทย ส่วนผสมพี่เขียนไว้ให้ข้างล่างนะ พี่เอาทั้งหมดเนี่ยมาบดรวมกันเลย คือมันอยู่ที่ว่าบ้านเรามีอะไรอะค่ะ ตัวเนี้ยนะ เราจะต้องเติมน้ำมันลงไปด้วย ถ้าไม่ติดมัน คือจริงๆมันต้องใช้แบบติดมันเยอะๆ มันถึงจะอร่อย ก็เติมน้ำมันลงไป 2 ช้อนโต๊ะ แล้วเติมน้ำไปเศษ1/3ถ้วยตวง เราจะนวดประมาณ 3 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามานี่ได้เลย มาเนี่ยมาบีบขึ้นรูปได้เลย หรือใครจะเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนก็แล้วแต่ นี่คือสูตรแรกที่พี่ทำช่วงโควิดยังไม่มานะ ก็คือของมันค่อนข้างจะครบนะคะ แต่พอโควิดมา นี่คือสูตรหลังที่ทำเป็นครั้งหลังๆอะช่วงโควิดอะอะไรก็ไม่มี คือผักใบเขียวก็หมด ก็ยังออกไปซื้อไม่ได้ ก็จะเป็นพริกหวานสีแดงนะคะ ใช้2เม็ด เขาเรียกเป็นเม็ดใช่ไหม สับๆให้มันละเอียด จะให้มันเหมือนที่ร้านเลยนะมันไม่ได้ เพราะที่ร้านเขาใช้เนื้อแกะค่ะ เนื้อแกะแล้วก็มันแกะแล้วเขาก็ใช้เยอะมาก แต่ว่าพวกเครื่องปรุงเนี่ยจะเหมือนกัน พวกเครื่องเทศเนี่ยจะเหมือนกัน บางบ้านเขาก็จะใช้พริกแดงเนี่ยค่ะ ใส่ลงไป อย่างเงี้ยสับๆให้ละเอียด ใครชอบเผ็ดก็อาจจะใส่พริกเผ็ดลงไปด้วยก็ได้ พี่ชอบเผ็ดแต่พี่จะใส่พริกป่นเผ็ดลงไป เนี่ยเห็นไหมพี่ก็ใช้พริกต่างชนิดกันได้ ไม่มีปัญหา เอาเมล็ดข้างในออก ทำเหมือนกันค่ะ ทำเหมือนกัน นะ หอมใหญ่สัก1หัวนะคะ แล้วก็กระเทียมกลีบใหญ่สัก2กลีบ เอามาสับเหมือนกัน บีบน้ำออกนะคะ ตัวพริกเนี่ย แล้วก็ใส่ลงไปที่เขาเรียกว่าอะไร กระมังผสม อ่างผสมของเรา ตัวเนี้ย วันเนี้ยเขาซื้อแบบติดมันมาแล้ว แต่ก็ไม่ค่อยติดมันเยอะเท่าไหร่ พี่ก็เลยไม่ใส่น้ำมัน แล้วพี่จะมีเครื่องเทศ มีเกลือนะคะ วันนี้มีเกลือ สัดส่วนเขียนให้ข้างล่างนะ พริกไทย ตัวนี้ชื่ออีโซสค่ะ คือพริกชนิดหนึ่งที่เผ็ดของตุรกี ใครไม่มีก็ใส่พริกป่นเผ็ดธรรมดา นะ หาได้ตามตลาดทั่วไปอ่ะ ถ้าที่ตุรกีนะ ใครจะชอบก็ใส่ ไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็มีพริกป่นรสหวาน มีเท่านี้ ตัวนี้เห็นไหมพี่ยังไม่ใส่ผงยี่หร่า แล้วนวดค่ะเริ่มนวดตัวเนี้ยพี่ใส่ไอ้นี่ไปแล้วนะหอมใหญ่สับ1หัวแล้วก็กระเทียมสับ2กลีบ
ลงไปเท่า เศษ1/3
แล้วก็เติมน้ำลงไปเศษ1/3นะคะเศษ1/3ถ้วยตวง แล้วแต่เลยจะกะเอาก็ได้
อันนี้ต้องนวดนะ
คือ ถ้าใครเป็นเนื้อไม่ติดมันเติมน้ำมันลงไปนะคะน้ำมันพืชลงไปสัก 2-3 ช้อนโต๊ะตัวเนี้ยยิ่งติดมันยิ่งอร่อย
ใส่พริกลงไปค่ะ
เนี่ยแล้วพี่ก็แบบ เติมเพิ่ม คือพอเรานวดเสร็จใช่ไหมแล้วก็เอามาหน่อยนึงเอาไปใส่ไมโครเวฟแล้วเอามาชิมรส
ก็
เฮ้ยมันไม่ได้
พี่ชอบยี่หร่า
ยังไม่พอพี่เติมยี่หร่าผงลงไปอีก
ที่เรียกคิมยอน
อย่างเงี้ยค่ะคือรสต้องตามชอบเรานะตามชอบคนที่บ้าน ก็นวดค่ะนวดสัก3 นาทีนะของพันเนี้ยต้องนวดเยอะๆเนี่ยพอนวดแล้วเราก็แบ่งไปหน่อยในไมโครเวฟแล้วก็ เอามาชิมรสชาติใช้ได้พอค่ะเสร็จแล้ว เอาไปแช่ตู้เย็นสัก2 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเอาออกมาบีบใส่ไม้กัน ไม้ที่ตุรกีเนี่ยค่ะไม้เคบับเขาจะเป็นแบบนี้สำหรับทำที่บ้านนะแต่ถ้าสำหรับย่างข้างนอกเขาก็จะเป็นแบบเป็นเหล็กยาวๆที่เขาขายอะนะ เอามือจุ่มน้ำค่ะเอามือจุ่มน้ำ เนื้อเขาก็จะเย็นหน่อยนะใครจะเปลี่ยนเป็นเนื้อไก่ได้เนื้อหมูได้แต่ว่าติดมันจะดีมากยิ่งติดมันยิ่งอร่อยเนี่ยแล้วปั้นเป็นก้อนกลมๆเดี๋ยวดูนะ ใส่ลงไป เอา2 นิ้วนะคะ2 หรือ 3 นิ้วเราอะนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางอะบีบ แล้วค่อยๆไล่เนื้อเขามา ใครที่แบบเนื้อเหลวเกินไปอะเข้าใจไหมเนื้อเหลวเกินไปเพราะว่าน้องยังนวดไม่ดี นะคะนวดอีกทีแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นแช่ช่องธรรมดาสัก 2-3 ชั่วโมงก็ได้ถือเป็นการหมักเนื้อในตัวเสร็จแล้วเขาก็จะเซ็ตตัวขึ้นมาแล้วมันจะทำให้บีบง่าย อันนี้พี่ก็เตรียมไว้ก่อนค่ะเตรียมไว้อย่างเงี้ยแหละพี่เตรียมไว้ประจำ พอพี่ทำเสร็จใช่ไหมพี่ก็ใส่พวกอะไรก็ได้ภาชนะอะไรก็ได้หรือกล่องพลาสติกก็ได้แล้วพอแต่ละชั้นเนี่ยพี่ก็วางพลาสติกลงไปอีกที พี่จะเตรียมไว้อย่างเงี้ยเสร็จแล้วพี่จะแช่ตู้เย็นไว้ พอจะกินพี่ก็เอาออกมา จะย่างก็ได้จะอบก็ได้คือแล้วแต่สถานการณ์ไงหรือบางวันจะเอาไปนาบกับกระทะก็ได้พอสุกแล้วก็เสิร์ฟ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีพริกเอามาย่างคู่กันพี่ก็เตรียมคู่กัน เดี๋ยวดูนะ ว่า ถ้าเอามากับเตาอบ
แล้วเรา
ต้องเป็น2ชั้นนะวางบนตะแกรงชั้นหนึ่งชั้นล่างรองกระดาษไขหรือกระดาษฟอยล์ไว้นะคะเพราะว่าน้ำมันเขาจะตกลงมา แล้วก็ อบที่ไฟ200องศาค่ะค่อยๆอบไปเลยแล้วแต่ว่า อบนานขนาดไหนเนี่ยน้องต้องคอยดูเอานะเอาแค่สุกกำลังดีไม่แห้งเดี๋ยวดูนะ เห็นไหมคะ2ถาด1ตะแกรง2ถาดแล้วก็อบกำลังดีแต่ว่าพี่ขอเอาไปย่างนะคะ วันนี้มีญาติมามีหลานมา ขอออกไปย่างกิน ย่างไฟอ่อนๆเลยนะ แล้วน้ำมันเขาก็จะตกลงมา โอ๊ยอร่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เสิร์ฟเลยค่ะ เสิร์ฟกับสลัดผัก เสิร์ฟกับข้าว กับขนมปังอะไรก็ได้ ถ้าใครชอบเผ็ดก็โรยพริกป่นเผ็ดลงไปหน่อยนะ โอ้โห เสร็จแล้วค่ะ เมนูง่ายๆ พี่ไปนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ มีอะไรเราใส่อย่างนั้นเป็นของโฮมเมดนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ